สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการใช้โปรแกรมนี้นะครับ Motion Joy นะครับ ซึ่งมันสามารถที่จะเปลี่ยน driver ของจอยธรรมดาธรรมดาเนี่ยครับ ราคาถูกๆตามตลาดเนี่ยครับ ให้เป็น driver ของจอย Xbox360 ได้นะครับ มาลงโปรแกรมกันเลยดีกว่านะครับ กดคลิกที่โปรแกรมครับ แล้วกด next ครับ next อันนี้คือคีย์ไอคอนไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปนะครับ คือผมไม่คีย์ไว้นะครับ ผมก็จะติ๊กออก แล้วกด next install เรียบร้อยนะครับ แล้วกด finish โอเคครับ มาถึงหน้านี้นะครับ เราก็มาติ๊กที่ตัวนี้นะครับ ที่จริงมันจะมีหลายอันนะครับ เปลี่ยนให้เป็นจอย Play 1 แล้วก็ Play 2 กระทั่ง Play 3 ก็มีนะครับ เรียกว่า 4 in 1 เลยครับ มาที่ตัวนี้นะครับ แล้วก็กดตัวนี้ก่อนครับ Game Controller Panel ดูว่ามันมีเห็น driver จอยเราอยู่หรือเปล่า ถ้าไม่เห็นเนี่ยเราก็กดดูได้ครับ ว่ามันมีหรือเปล่า ถ้าเกิดไม่มีเนี่ยก็คือจอยท่านไม่มี driver ของจอยนะครับ ก็ไม่มีก็มาเลือกที่ตรงนี้ก็ได้นะครับ ถ้าไม่ใครไม่มีก็คือไม่มี ก็กดโอเคครับ อันนี้มันคืออะไรเนี่ย อัปเดต ไม่ต้องอัปเดตนะครับ ผมว่าเวอร์ชันนี้ดีสุดละ พอกดติ๊กตรงนี้เสร็จ เราก็มาที่หน้านี้นะครับ ให้ติ๊กอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าตอนโหลด driver เนี่ย เราจะเอาของ X360 นะครับ ก็มากดที่ Driver Manager คืออันเนี้ยผมมีแล้วนะครับ มันเลยไม่ขึ้นว่ามี driver เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดู ของนี่แล้วกัน Ps3 ดูได้ถ้ามันมีนะครับ ถ้ามันยังไม่มีในคอมของคุณนะครับ คุณก็กดโหลดครับ โหลด driver ครับ โหลดปุ๊บ เรียบร้อยนะครับ มันจะขึ้น complete นี่นะครับ โอเคครับ เราก็มาดูอะไรตรงนี้นะครับว่ามันเป็นของ 360 หรือยัง ถ้ายังไม่เป็นเนี่ย ก็ไปที่ Driver Manager ใหม่ ให้ติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับ เนี่ย แล้วก็มาที่ Driver Manager Load Driver นี่ครับแล้วกด enable ถ้าดูที่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ มันจะเป็นของ 360 นะครับ wireless นี่ครับ โอเค ทีนี้ก็จะมาดูส่วนของ option นะครับ option ว่า joy ท่านคีย์ตรงกันหรือเปล่า ถ้าคีย์ไม่ตรงกันก็ให้มาปรับในนี้ได้นะครับ ก็เข้ามาที่ option ก่อน ไม่กดไม่เข้าให้ผมฮะ นี่นะครับ นี่ก็คือจะมาถึงการตั้งคีย์ครับ ที่จริงมันจะตั้งไว้ให้แล้วนะครับ นี่ครับ เราก็จะมาดู ตรงนี้ครับ ส่วนของผมคือมัน เวลาเลื่อนขึ้นเนี่ย เวลาเลื่อนขึ้นอ่ะ มันจะเลื่อนลงครับ ผมก็เลยต้องมาตั้งตรงนี้ใหม่ Y น่าจะเป็น Y ตรงนี้แหละ Y นี่น่าจะเป็น บวกนี่น่าจะเป็นขึ้นนะครับ ลบนี่น่าจะเป็นลง ผมก็ตั้งสลับกันนะครับ บวกกับลบ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าครับ แต่ถ้าเกิดใคร มันมั่วๆอยู่เนี่ย ก็ให้มาลองปรับเอานะครับ สามารถปรับได้ตลอดเวลา ก็มานี่ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็มาเซฟ เสร็จ โอเคนะครับ นี่คือ ไอ้คำตรงเนี้ย คือ test ว่า joy เราสั่นหรือเปล่า ถ้าเกิดเราติ๊กแล้วมันสั่นเนี่ย ก็คือจอยเราสามารถสั่นได้นะครับ โอเคครับ แล้วก็กดปิด ก็จะมา test กันครับ มาลองกับ Steam เนี่ยแหละ ในโหมด Big Picture นะครับ นี่ครับ สามารถใช้จอยได้ด้วยนะครับ ของ Steam เนี่ย นี่ครับ เวลาจะเข้าเว็บเข้าอะไรก็ คือ จอยเรากลายเป็นจอยของ Xbox ไปแล้วนะครับ มันจะไม่เหมือนไอตัวก่อนๆที่ผมเคยเอามาลงไว้ให้นะครับ คืออันนั้นมันต้องก๊อปไฟล์ ไป มันคือ Emu เป็นหลอกๆ แต่อันนี้คือเปลี่ยน driver จอยของเราเนี่ยให้เป็น ของ Xbox ได้เลยนะครับ คือมันจะดีกว่าตรงนี้แหละ นะครับ สามารถใช้กับเกม for Windows Live หรือ อะไรก็ได้แล้วนะครับ สามารถ มันเปลี่ยน เป็นจอย 360 ไปแล้วนะครับ โอเคนะครับ คือใช้ได้นะครับ ก็ขอจบ การ ติดตั้งแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ